ยังขึ้นพี่น้องก็ได้ยินว่าใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ว่าที่นี่เอา
ปั๊มตรงนี้ครับปั๊มตรงนี้ นะครับ
คือได้ยินว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้น
เอาแขนให้เพิ่นจ้ำให้ลูกเด้อนั่นเอาแขน
ฮะ ป้า
ให้เพิ่นจ้ำให้เอาแขนให้เพิ่นจ้ำให้
เสียดำเสียดำทำอะไรนะทำอะไรนะ ป้าพี่น้อง ต้องได้ดันไว้
รอกันนะครับรอกันนะฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เห็นไหมมีญาติไหมอยู่ทางนี้นะครับยกมืออยู่ด้านหน้านะครับยกมือนะครับ
ต้องได้กั้นไว้สองรอบ
ที่รอกันนะครับที่รอในการซื้อบัตรนะครับ
สอนใจเย็นๆใจเย็นๆ
วันนี้คนเยอะจริงๆนะครับวันนี้คนเยอะนะครับ
นะ <laughs> พี่น้องเบิ่งอ่อนซ้อนเพิ่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดำใจเย็นๆใจเย็นๆ
เรียนเชิญครับพี่น้องครับซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็ย่างเข้ามาครับพี่น้อง
พี่น้องครับ
ย่างกันเข้ามา
โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เริ่มเป็นปกติแล้ว
เดี๋ยวก็ได้เข้าเดี๋ยวก็ได้เข้า พี่น้องผมก็เห็นครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับในราคา140 บาท140 บาทครับ
การนี้ก็เคยเห็น
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับด้านหน้าครับเราจำหน่ายอยู่2ประตูนะครับตรงนี้เป็นประตูที่1นะครับแล้วก็ประตูที่2จะอยู่ด้านหลัง
อันนี้จะปั๊
นะครับเรียนเชิญนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้าคิวเลยครับท่านที่เคารพครับเข้าคิวกันเลย
มแขนก็ได้แม่ปั๊มแขนก็ได้ปั๊มก่อนปั๊มมือก็เด้อ
นะครับเข้าในทิศทางเดียวกันนะครับ
คุณแม่ปั๊มมือก่อนแม่ปั๊มมือก่อน
ใจเย็นๆนะครับได้เข้าทุกคนนะครับได้เข้าทุกคน
เดี๋ยวแม่อย่าเฝ้าไปปั๊มมือก่อนเด้อปั๊มมือก่อนปั๊มมือก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยครับท่านที่เคารพครับเราจำหน่ายในราคา140 บ บาท 140 บาทครับท่านครับ ท่านไปประตูตรงซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับ เราจำหน่ายในราคา 140 บาทนะครับ ถ้าเรามีเป็นเงินสดนะครับ เรามีเงินสดเราจ่ายเป็นเงินสดนะครับ ถ้าเราไม่มีเงินสดเราสแกนจ่ายนะครับ ในช่วงนี้ท่านที่เคารพครับ เรามี 140 บาทเลยครับ ท่านที่เคารพครับ เราอย่าเอาแบงค์พันแบงค์ 500 นะครับ อาจจะทอนช้าไปหน่อยนะครับ ฉะนั้นเราเตรียมเงินไว้เลยครับ ท่านที่เคารพครับ เราเตรียมเงินไว้นะครับ เพื่อที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วในราคา ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ ได้เข้ากันทุกคนครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ ทุกๆท่านครับ ใจเย็นๆเลยนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆ ได้เข้ากันทุกคนครับ วันนี้ท่านจะได้พบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ท่านที่เคารพครับ เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ วันนี้ FC ของอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้มาเยอะจริงๆนะครับ วันนี้มาเยอะจริงๆนะครับ ขอบคุณในความเมตตาของทุกๆท่านนะครับ ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ วันนี้นะครับ ท่านไม่ผิดหวังแน่มากนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับ ในราคา 140 บาท 140 บาทครับ ท่านที่เคารพครับ 140 บาทนะครับ เราเรียนเชิญเลยนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ในราคา 140 บาท ใจเย็นๆคุณแม่ ใจเย็นๆเด้อนะครับ เอานะครับ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวเราเอาไปดูอีกมุม
ใจเย็นๆคุณแม่นะครับ ได้เข้ากันทุกคนครับคุณแม่ครับ ได้เข้ากันทุกคนนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนนำพี่นำน้องเนาะ แต่เป็นอยากมาเบิ่งหมอร้องหมอลำนะครับ เพราะว่าที่เป็นพี่น้อง พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวลาวนะครับ
ประตูหนึ่งพี่น้องครับ
นะครับ อยากมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับ อันนี้ครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับ ในราคา พี่น้องครับ บ่แม่นแต่พี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ พี่น้องชาวต่างชาตินะครับ เป็นฝรั่งนะครับ เพิ่นก็มาเบิ่งหมอลำคือกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ อ้าว พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ พี่น้องครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ อีกจักหน่อยนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ศิลปินนะครับ หรือว่าหมอลำนะครับ เพิ่นก็จะได้ทำการแสดง พี่น้องมายังทันครับ พี่น้องครับ ขณะนี้นะครับ เราจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วกันอยู่นะครับ เราจำหน่ายในราคา 140 บาท 140 บาท ท่านมีเงินสดท่านจ่ายเงินสด ท่านไม่สะดวกในการจ่ายเงินสด ท่านก็สแกนจ่ายได้นะครับ พนักงานสาวแสนสวยของ เราให้บริการนะครับ โอ้เปิดออกยังบ่ทันได้เพื่อนในเข่าคางเดียวนะครับเพื่อนในเข่าคางเดียวใจเย็นๆครับคุณพี่ครับใจเย็นๆครับคุณแม่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับได้เข้ากันทุกคนครับหมอลำยังไม่แสดงครับคุณพ่อคุณแม่ครับยังไม่แสดงใจเย็นนิดนึง นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับใจเย็นนิดนึง
ตอนนี้เพิ่งทุ่มครึ่งนะครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่อยากจะมาดูมาชมนะครับ นะครับค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คอยยางเขามานะครับคอยยางเขามา ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลย นะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนอยากจะเข้าดูนะครับโอ้ยบักลาหน่อยนะครับบักลาหน่อยเอาคอยยางเด้อลูกเด้อ นะครับคอยยางคอยยาง
พี่น้องหลายต่างชาติครับบัตร
เอาไปจำเด้อพี่น้องเด้อไปจำทั้งนั้นนะครับนั่นเขาจะปั้มให้ นะครับ เอาใจเย็นนิดนึงพี่น้องครับใจเย็นนิดนึง นะครับ ใจเย็นใจเย็นพี่น้องครับใจเย็น ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็น
ถึงแล้วครับ คนยังอีกไกลครับยังอีกละยาวไกล ปั๊มก่อนเด้อแม่จะออกไปข้างนอกก็ได้เด้ปั๊มก่อนปั๊มก่อน ปั๊มแขนก่อนปั๊มแขนก่อนอีหลาน้อยปั๊มแขนก็ลูก
เดินครับเดิน พี่ มา
คุณยายปั๊มแขนก่อนยายมาปั๊มแขนก่อน บ่เคยเห็นครับบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นพี่น้องมาหลายปานนี้จักเทื่อ
เอานะครับรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่นะครับรอนิดหนึ่งเนาะนะครับยังไงก็ได้เข้าดูกันทุกคนนะครับได้เข้าดูกันทุกคน
อันนี้เฉพาะเขามาแล้วนะครับ
นะครับ
มาพี่เอาบัตรไปให้ เอาเปียกซื้อ
เอาผู้ใดเข้ามาแล้วมาเล่นเกมทางนี้ให้ได้เด้อ เด้อ หลาเดี๋ยวก็ออกมาจ้ะ
พ่อยังไง พ่อกรรชัยบอก
พ่อยุทธค่ะ
เออ พ่อยุทธ พ่อยุทธ พ่อกรรชัย
จ้ะ
ไอ้เฮีย เฮียหยังก่อน
เดี๋ยว
รองจากเฮียโจไหม
ใส่ล่ะ
เฮียหยังก็ลืมชื่อแล้ว ข้อยเบิ่งคลิปอยู่ ข้อยติดตามตลอด เพราะว่าสิเอาเงินรางวัลมาให้เพิ่น เพิ่นอยู่ไส
เดี๋ยวจังสิออกมาครับ จักหน่อยก็ออกมา จักหน่อยก็มาเล่นหน้าเวทีแล้วล่ะ เดี๋ยวตั้งเครื่องดนตรีแล้วซะก่อน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง